วิธีแก้ปัญหาตาลึก ตาโหล ขอบตาดำ ริ้วรอยใต้ตา ทำให้หน้าดูมีอายุโทรมและไม่สดใส สาเหตุปัญหาใต้ตาคล้ำเกิดจากสาเหตุ หนึ่ง เส้นเลือดรอบดวงตาไหลเวียนไม่สะดวก เห็นเป็นรอยคล้ำใต้ตา อาจเกิดจากอาการอดนอน พักผ่อนไม่เพียงพอ สอง เกิดจากการยุบตัวจากสาเหตุอายุที่มากขึ้นหรือพันธุกรรม ทำให้เกิดร่องใต้ตา ใต้ตาคล้ำ สาม เม็ดสีสะสมที่บริเวณใต้ดวงตามากกว่าปกติ เช่น โรคภูมิแพ้หรือภาวะแพ้เครื่องสำอาง เห็นเป็นรอยคล้ำบริเวณใต้ตา วันนี้เรามีวิธีบริหารดวงตาเพื่อลดใต้ตาดำคล้ำ ริ้วรอยใต้ตาด้วยการออกกำลังกายและการนวด มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การออกกำลังกาย ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งวางที่กระบอกตาบนและล่าง ลากไปด้านข้าง บีบที่ขมับขึ้นมาเล็กน้อย สิบ ครั้ง วางนิ้วชี้และนิ้วกลางที่ขมับ นวดวนๆ สิบ ครั้ง วางนิ้วชี้และนิ้วกลางที่ขมับ ดันยกขึ้นและกระพริบตา สิบ ครั้ง วางนิ้วชี้ที่หางตา นิ้วกลางที่หัวตา หรี่ตาเข้าหากัน สิบ ครั้ง วางนิ้วชี้ที่หางตา นิ้วกลางที่หัวตา กดลงไปเบาๆ สิบ ครั้ง วางนิ้วชี้ที่หางตา นิ้วกลางที่หัวตา มองขึ้นลง สิบ ครั้ง วางนิ้วชี้ที่หางตา นิ้วกลางที่หัวตา กดลงไปเบาๆ และมองไปทางซ้ายและขวา สิบ ครั้ง ขั้นตอนที่สอง การนวด ใช้นิ้วนางแต้มครีมใต้ตา และแตะลงที่กระบอกตาล่าง ทาที่กระบอกตาบน ใช้ปลายนิ้วกดสลับกันเบาๆที่กระบอกตา ใช้ปลายนิ้วชี้และกลางแตะเบาๆที่กระบอกตาล่าง วางปลายนิ้วที่ขมับดันยกขึ้น ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางอีกข้างทาใต้ตาเข้าสิบครั้ง ตามองด้านบน ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน วางนิ้วโป้งที่หัวตาและหัวคิ้ว นวดขึ้นลงเบาๆ งอนิ้วชี้วางที่ข้างสันจมูก นวดดันยกขึ้นสิบครั้ง งอนิ้วชี้วางที่ข้างสันจมูก นวดออกด้านข้างสิบครั้ง ใช้นิ้วโป้งนวดที่ขมับเบาๆ และลูบลงลำคอ เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละหนึ่งครั้งก่อนนอน และหมั่นทำเป็นประจำทุกวันนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ